เสริมดังไม่ดูสารรูปตัวเองเลย body มึงไม่เหมาะกับการเสริมดัง
อืม
สมควรไปเสริมมาหาแม่มึงยัง
อืม
ยังมึงไปซื้อแนวทับกล้วยผลปีแป๊ะๆสักวันจะเสริมอีห่า
หัวหาพอง
มึงหัวปาก ก็จะซื้อ
หัวปาก ด่าผู้นั้นด่าผู้นี้
ให้งานหรือว่าขนตามึงอยู่นี่
เขาเป็นขนตา
ขนตาสินี่
เออ
ยืมจากสองอันดู
เอาไปหยัง
เอาไปให้แถวหน้า เดี๋ยวมาทางหนังกันนะ ไม่หยัง มันสักมันสักงั้นหาแถว
เจ้าตื่นหยัง โอ้
เป็นยังไงวะนี่เพราะว่าคุณเพราะว่าพี่
เป็นอย่างนั้นเท่าไหร่เนาะแต่อีซีง่ายไปพวกนั้นหนูนี่ก็บอกว่ามันจะเกลือแน่
อย่าไปบอกเรื่องนี้สิ
เป็นอย่าง
มันอยู่บ้านเดียวกันกับกู
เฮ้ยซุ้มรอยเอ็ดกับเทเทศบาล มองเงินเขาเอ็ดร้านเสริมสวยกันกับเธอรอยเอ็ดเลี้ยงใจม้วนก็เลี้ยงผู้ชาย
อ้าวเรียกผู้ชายมันก็ได้เซิร์ตัวไอ้หามึง
ผู้ถาม คอยถามเจ้านั้นแต่แกอยู่เฉลิมพ้นนอนนี่เจ้าทีจะก็บอกเป็นเอกยาย
เอาเป็นเอกหนังมันมากินดอกเอกสำหรับกูน่ะ มึงเด้มึงก็เป็นที่กันตัวเอก
เขาไม่ได้เป็นจักเทื่อ
เอกยศเด้
แมนอยู่ดอกเขามาผู้ใดไม่เป็นคนตาย
มึงบอกรู้บอกอีเทศจัดการมึงดิ ถ้าบอกอีเทศเดี๋ยว ที่หลังมันก็ไปเสริมดัง
เป็นหยัง
จังมึงมันเอาลูกปืนกูไปกินนี่
ว้า
โอ้ย อีปอบเป็นขย่านเป็นตาตายนั่นก็ได้
มานางอยุเสือ
ว่าลูกปืน
ปืนกระบอกนี่ ยิงหัวหมอยกระจุย
ว้า
เพราะว่าหมอยมันเอาไปเพื่อหัว
ปากข้อละลายคือเก่าแล้วแน่มึงเนี่ยนะ
คนยังกูมันปากข้อละลายอยู่แล้ว
คนเดินเขาแต่งหนามึงแต่งหนาที่ไตเป็ดแต่กู
ยาปากยิ่งหีสมองฟอง
เดี๋ยวใครกูถาม ชุดก็บอกไปยุดใจเกินลอยน้ำกันซาสุมาคือกัน จะมาสันภาษีต่อให้แม่ถามจากใจแน่ถอเนาะ
ถามมันโลด
อันไหนพอลุง
พอลูกพอมึงตี กูตีข้างฟาดที่หนาต้อยๆลงสับเดล่ะ
เป็นหยัง
สูหันใจอิ่มบ่
อิ่มตอนเสริมหมูดังสองพันห้าคน
อ้วนก็อ้วน
จะมาอ้วนมาพี่กระดอกกระเดียดแต่ดากไปทางหนึ่งกี่โผล่ไปทางหนึ่งเอาใจสี่แม่จะขอแนะนำ
แนะนำมาจากไหน
มาไปไป
ยุติเป็นพิษผลิตภัณฑ์ดีๆปัจจุบันกลับไปนอนที่สวนสื่อติดไม่ติดที่จะต้องติดไปซ่องเนี่ยเด้อ
เพิ่นขายอีหยัง
ดีโกโก้
ดีโกโก้
หุบปาก หุบปาก ดีโกโก้ ดีโกโก้กินมื้อนี้ขี่ฮอดมื้อเช้าก็ว่าเช้า
กูถามเนี่ยเป็นหยังเป็นหยังนักร้องเพิ่นเป็นหัวหน้าเป็นหยังเพิ่นรับเท่าละสี่แสนห้าแสนเพิ่นทุกข์ปานนันติคันบอกขายคอโลฟิลก็ขายปลาแดก คันบอกขายปลาแดกก็ขายอาหารเสริมเบิ่งเจ้าของตาโกนก็เป็น
กูว่าคือดีลั่งเร็ว
เพิ่นลดหุ่นเพิ่นลดหุ่น
ฮะ
เพิ่นลดหุ่น
เอากี่แม่
มึงอย่าบอกดีกูลูกปืนก่อปากกันนี้ขี่ขา
แกแกบอกปากกูฉันทอ
อัน